โอ้ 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 ยอดชู เจ้ากระซิบข้างหู ว่าอย่าหลอกทุกคอยเด้ออายโบเลยสมัยจันเลยจ้าเอ๋พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่เลิศสมัยจันอย่าลืม ก่อนกินข้าวซื้อครีมก่อนเห็นไหมครีมหน้าสวยหน้าใสครีมแก้สิวแก้ฝ้าแก้เนี่ยแก้กระแก้อะไรอย่างนี้แก้ลดรอยเหี่ยวย่นตีนกา อย่าลืมใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวที่ยายชมพูขายจะสวยจะเลิศสมันเต็นเหมือนยายชมพู เลิศสมันเต็นเลยโอ้ย ต้มส้มหรือแกงส้มโอ้โหปลานิ่มโตหนึ่งโตบอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยสุขุสุคนมาแบบทีนี้มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซยออกมาโซยมาโซยต้มปลานิลกับยายชมพู่ใส่ดอกแค เพราะว่าฉันไม่แคร์ I don't care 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 ข้าวเหนียว โบ้ยเลือดสวนแต่ข้าวเหนียวงามงามคือเจ้าของค่ะงามกระดอกกาแดงงามบ่เพื่อแพ้ไผ ชีดโชคดีจากพี่น้องสุขุสู่คนนมน้ำโบ้ยเลือดสวนแต่เลย ยายชมพู่ดื่มนมเยอะๆยายชมพู่ดื่มนมเยอะๆตามด้วยน้ำ เลิศ เลิศค่ะเลิศ เลิศมากนี่ โซน เราจะจัดเรื่องดีๆก่อน มึงเห็นชัดบ่นี่ มีแฟนคลับ ถามมาว่า complain คอมเมนต์มาว่า ครีมยายชมพู่เนี่ยสั่งครั้งแรกจะได้ขวดยาว สั่งครั้งที่สองได้ขวดสั้นเนาะ มันขวดไม่ใช่น้อยกว่ากันแต่ว่าปริมาณเท่ากันอ่านปริมาณทางกล้องเด้อปริมาณเท่ากันนะคะนี่เพียงแต่เขาเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเอียงกับเปลี่ยนเอียงกันล่ะ เปลี่ยนเพื่อนเอิญอย่างน้อยนี่เปลี่ยนขวดเอิญขวดเนาะเนาะก็ต้องเอิญกองเนี่ยขวด มันจะเป็นขวดธรรมดา อันนี้จะเป็นขวดแบบสวยๆเบื้องฝามันนี่เห็นปะเห็นฝามันวันนี้นี่ตรงมือเห็นปะ มันจะเป็นลวดลายสวยๆเซ็กซี่เห็นไหม นี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ซื้อเป็นของขวัญให้ทุกท่านก็ได้ให้แบบว่าให้แฟนสาวให้แฟนหนุ่มก็ได้ให้ญาติพี่น้องก็ได้เป็นของขวัญปริมาณเท่ากันค่ะแต่มันขวดเล็กไหมขวดเล็กขวดใหญ่แต่ปริมาณข้างในเท่ากันนะคะอย่าลืมนะคะคนไหนซื้อไปครั้งแรกนะได้ขวดยาวแล้วพอครั้งที่สองมาได้ขวดสั้นนะ ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเขาทำแบบว่าทำแบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิม มันเลิศสแมนแตนนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นขวดป้อมๆเนี่ยมะขามข้อเดียวเหมือนยายชมพูเลยแต่ปริมาณความแซ่บความนัว มันจะเหมือนกัน เห็นไหมเมื่อก่อนยายภูผมยาวเดี๋ยวนี้ผมสั้น แต่ความสวยความนัวมันจะเหมือนกันก็เหมือนอันนี้แหละค่ะเมื่อก่อนมันยาวเดี๋ยวนี้มันสั้นนะมันก็ปริมาณเหมือนกัน ความแซ่บความนัวคุณภาพเหมือนเดิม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 นะคะท่านก็กินก่อน <laughs> ก็กินสนามโกโก้กันค่ะโบ้เดี๋ยวมันจะไหนนี่มันเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นก้างตัวนี้นี่ก้างเดี๋ยวเพิ่มเมื่อกี้มันเดี๋ยวมันติดข้อสดน้ำก่อนบอก โอ้มีแห้งทองยาวนิ้ว มันเลิศ มันเลิศจริงๆโอ้ยพี่น้อง อย่าลืมแอดมาหายังกูขายดีขายดีครีมอ่ะเพราะว่าแบบว่ามันใส่แล้วมันดีอ่ะใส่แล้วมันสวยมันหน้าขาวมันหน้าสวยหน้าใสสีฟ้าหาย เป่าคาถามหานิยมเพียง เลิศนะคะ มันเลิศจริงๆนะคะโบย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 คุยมาทีนี้โอ้ดอกแค ดอกแค นึกถึงตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเนาะไปหน้าไปลงแขกเขาจริง มัน หมูบนสาป่า ต้มสุ่ม เลือดแม่นแต่เนี่ย ลงแขกเขาตีเขาเกี่ยวของสิ เกี่ยวเขามันมีแม่ในสดน้ำสมแกงปลานี่โบ้มันมีแห้งทองยาวนิ้ว มันเลิศมันนี่20 กว่าองศา มันนี่ว่าไปใส่ เมีย ที่บ้านพักผ่อน ไม่ไปขับรถเล่นมานี้ นี่บาบูอันนี้เป็นทองรักไส้ก่อนนี่ทองรักไส้ นี่ทองรักไส้มันเห็นป่ะอุ้ยกับดอกแค่ทองรักไส้มันป่ะทองรักไส้มันแซ่บ มันไง มันยกน้อง ฟักทองแตงไทย สาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ ไผละไผละก็ไม่น่าน้อยใจ เอิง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  มันน้อยใจ น้อยใจ บอกเลยจะมันเต้น ไปประกวดร้องเพลงอยู่ เอามือจับกับแบบมันฮ้อน ต้องใส่ซ้อน ใส่มือยังมันกันมันฮ้อน ฮ้อนแฮง มันบอกไอ้ขึ้นหวนๆเลย เห็นว่ามันฮ้อน เออ มันร้อนอ่ะ มันร้อนอ่ะ เข้าใจว่าคำว่าร้อนไหมอ่ะ ระวังก้าง ก้างมันหลายอยู่ด้วยปานนี้เนี่ย ก้างของคีบมันไหม ก้างน้อยก้างใหญ่คือว่าล่ะ อู้ ดอกแค ดอกแคบ้านเฮาไหมจ้า มันแซ่บอ่ะ ดอกแค ดอกแคมันแซ่บ เนื้อปลาขาว ขาวโจ๊ะโผะ คือยายชมพู่เลย นี่ดอกอันยังก็ล่ะ ปลาเคียเคีย ปลาเคียเคียนั่นไหม อัน เพิ่นเอิ้นหยังก็ เพิ่นเปียกปลาเคียเคียไหม ต้มบักเคียเคียใส่หน่วยหนึ่ง หน่วยบักใหญ่ มันหวาน น้ำซุปหวานเลย ต้มบักเคียเคียใส่ น้ำซุปหวานบักเคียเคียแบบนี้ หอมบัดนี้ หอมหัวใหญ่บัดนี้ โอ้ย มันละเลิศแต่มันแต่เลย มันฮ้อนนะคะ มันฮ้อน เลิศ กั้ง ไปสปริงเวลก็บ่ได้ไป เพราะให้น้องไทยนี่ก่อน เพราะให้น้องไทยอัน บ่ได้เฮ็ดงานก่อน น้องไทยหยุดงานนะ วันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นน่ะ กั้ง แซ่บ เนื้อปลามันขาวค่ะพี่น้อง ขาวเฮ็ดชมพู่นี่ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ มา โอ้ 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 แม่จ๋า แม่จ๋า โอ้ย มันฮ้อนฉันได้โดดิ ว่ามันหยังเด้ อาหารอยู่สิบนิ้วพุ่นน่ะ เนื้อปลามันขาว ไม่แห้งฟองนอนอยู่ เอาลวกลิ้น ลวกลิ้น โอ้โห ลวกมาใส่ จืดๆ ตายหมด มันจะจืดจืดๆ อ่ะ มันตายหมด มันตายหมดเลย โอ้ย ลืม ลืม ขอโทษกับไผลิ้นกับพ้องมาทีนี้ โบย เบิ่งข่าวช่องอมรินทร์มื้อเช้านี่ อันมีผู้สาวผู้หนึ่งผู้สาวสวยอย่างงามเลย เพิ่นกินนั่นแกงส้มนี่ล่ะต้มส้มแกงส้มนี่ล่ะใส่บอน บัดนี้ก็เลยอยากแกงส้มซั่นเด้ ก็เลยแกงซะบัดทีนี้แต่ของยายชมพู่ไม่มีบอน มีดอกแค ตั้ง บอนนั่นไหมบอนคั้นไหม บอนคั้นเพิ่นเอามาแกงเนาะเพิ่นไปซื้ออยู่ตลาดเนาะไปซื้อตลาดที่เขาแกงแล้วเรียบร้อยมากินบัดนี้ ปากพองปากเปียเหมือนตะละตุน เป็นบอนคั้นมันห่อนมันกัด บอนอันนี้นะ คันมันโดนมือเฮายางมันโดนมือเฮากับคัน มันยังไปกินลงท้องมาที่มันยังกัดท้องกัดปากเนาะ ที่ออสเตรเลียก็มีขายดีบอนอ่ะ แต่ยันผู้ประซื้อกินยันผู้ประกล้า นี่แหละย่านโดนบอนคั้นนี่แหละมันสิบอนมันจะอันใหญ่ไงเดี๋ยวมันมีขายอยู่ร้านเอเชียร้านนั้น อยู่นอกซิตี้เนี่ย ก้านมันใหญ่นึงก้านใหญ่เลยบอนอ่ะ ว่าใหญ่กว่าขวดขี้มอีกเนี่ย ใหญ่กว่าขวดขี้มอีกก้านยาวใหญ่กว่าขวด มันเป็นบอนอันนั้นแม่บ้านเขาเป็นบอนอย่างนั้นว่าบอนทูน บ้านเขาคนอีสานเอิ้นทูน ทูนเอามากินกับตำบักหุ่ง แต่ยังผู้ประกล้าศซื้อกิน ย่านใครเป็นอยู่บ้านอีสานบ้านเขานี่ก็สิกินอยู่ กั้งนะ กั้ง น่ะ กั้งของแง่อยู่ ใครเป็นอยู่อีสานบ้านเขาก็สิซื้อกินก็สิกินอยู่ บัดนี้อยู่ต่างประเทศเขาบ่ฮู้ว่า มันเป็นบอนแบบไหนมันคือทุ่นนี่แหละต้นบักใหญ่หนึ่งต้นใหญ่อีหลี เอาเหมือนเราเขากินไปว่าไป กินเก่ง มักกินให้กินเองได้นี่ ต้มส้มเนี่ย อาหารไทยนี่อยากกินให้กินเองเมื่อไหร่ มันแซ่บมันจังสะใจเจ้าของคนน่ะเขางามงาม เขาแบบว่าเขายังเป็นเอิญเขามะลิบ่ เขาชนิดพิเศษไหมพิเศษที่อยากจะพูดนี่แหละ เลือดจะแม่นแต่เลย นั่นแหละพวกเจ้า แกงบอนแกงอย่างนี้จะไปซื้อกินได้บัดที่นี่มาเฮาบ่ฮู้ว่านน่ะ พระบอนมันมาแกงขาย ถ้าพูดว่าเป็นเอาบอลอย่างมาแกงขายเนาะ แกงส้มแกงบอนเนี่ยมันต้องแซ่บ แต่ว่าอยากให้แซ่บเนาะก็ไป ซื้อมาเฮ็ดกินเอง แต่เขาต้องรู้จักที่ว่าบอน กินได้หรือบอนกินบ่ได้ ผู้ใดเบิ่งคลิปได้ชมพู่เนาะ ให้ไปซื้อแกงส้มที่เพิ่นนั่นแกงบอนไม่กินเด้อ ถ้าเป็นแกงส้มอันนั่นอื่นนะแกงส้มดอกแข้ง ถือไปกินรส แกงส้มผักอีหุ่มสิ ผักอีหุ่มก็คือมะลูมเอิ้นแบบสุภาพกับมะลูมคือเอิ้นแบบบ่สุภาพไปผักอีลูม นี่ค่ะ บ่ เนี่ยซื้อมากินแล้วจะว่าแกง บอนเนี่ยเดี๋ยวจะไปกิน เดี๋ยวไปซื้อมากินแต่ถ้าบ่เฮ็ดเองเพราะถ้าเฮ็ดเองเขาสิฮู้ไงว่ามันเป็นบอนกินได้หรือบอนกินบ่ได้ แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บเลย ต้มสดปลานิ่ม ปลานิ่มเนื้อมันสดค่ะ จะต้องระวังกลาง เดี๋ยวหัวมันบ่ หอน หัวมันหัวมันดอกหัวปลา หัวปลา เคยกินบ่หัวปลากูดอกพอละมัก ดูดจุ๊บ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 อยู่ เอาออกมันเย็นก่อนขี้ออกมันเย็นก่อน เราจะมันแต่เลยดูดหัวปลานี่ว่ามันดูดดูปลาหอยแล้ว ดูดดูหัวบ้านเนาะ จะยี่ห้อท้ายบ้าน วางคำเขาก่อน แซ่บจนลืมวางคำเขา คือดูดหัวปลาสันได้เลย กินหัวปลามัน ขอโทษขออภัยได้ผู้ใดบอกกินหัวปลา หัวปลานี่นะหอมแซ่บ ต้มเปียครับโอ้ยหอมฮ้อน มันคือฮ้อนกันแต่เป็น เห็นบ่เห็นเนื้อมันบ่ขาวตู้ผู้เลย เนื้อมันเนื้อมันดอกเนื้อปลาเนื้อปลานิ่น มันยังจับไปทางไหนมันฮ้อน ความมือผู้ดีไง มือผู้ดีอยู่ ไม่ใช่มือผู้ร้ายนะมือผู้ดีมันบางไง เป็นผู้ดีมันก็เลยมือบางบ่ เนื้อขาวโจ๊ะโพะ มันสดมันสดคือยาชมพู่เนี่ย กับอันนั้นมันก็ข้าวอย่างก็ ข้าวอย่างน้องลืมไปที่ปลาหมึกกันปลาหมึกย่างปลาหมึกปิ้งนะ แล้วพวกเจ้าไปซื้อปลาหมึกย่างปลาหมึกปิ้งที่เขาปิ้งใหม่ๆพวกเจ้าสังเกตดีๆเด้อ เป็นปลาหมึกของที่บ้านเขาปิ้งขายเนาะที่มันเป็นดำๆตัวดำๆแปลกๆแน่น อยากจะซื้อได้ไหมนะ อันตราย เป็นปลาหมึกอย่างหมู ปลาหมึกเป็นพิษปลาหมึกกินไม่ได้ กินได้อยู่มันหังแบบเป็นพิษไง ก้าง มันอื่นแบบ ก้างไง อื่นมาลง มันไงครับ แซ่บ กินนมกินนมซุมือมือละแก้วซ้ำนี่แหละอีหลีซุมือ เลือดจะมันจะเลยบ่กินบ่ได้ผัวสิขาข้อ ผัวกูไม่กินนม บ่กินนมนะผัวขาข้อ บ่เลือดจะมันแต่เลย มันอันนี้ตัวนี้น้ำมันหยดน้ำมันเหี่ยตัวเนี้ย น้ำมันเหี่ยน้ำมันหายดูดอันนี้ก่อนดูดหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งขอดูดก่อน บ่ดูดบ่ได้กินแกงกันต้มปลามันต้องดูดหัวปลา คันบ่ดูดหัวปลามันบ่กินแกงต้มปลาจ้ะ นี่เป็นแบบตามันเห็นบ่ เห็นบ่สิดูดได้บ่ทีนี้ เจ้าพ่อเจ้าแม่ มันแซ่บ เห็นบ่ตามันเห็นบ่ ตาปลา เจ้าพ่อเจ้าแม่เออ แซ่บ แซ่บไร ขอดูดก่อนขอดูดก่อน แกงปลาตัวเดียวตัวใหญ่ๆนี่นะ เต็มถ้วยกินคนเดียวได้เลย บ่ตัวสิมันจันเลย คุณยายบ่กิน คุณยายบ่มักกินปลาเพราะว่ามันข้าวจังยังเฮานี่ข้าวเดียวหมดบ่ ปลาหลายมันได้ฉลาด ได้ฉลาดรอบลูกอ่ะ ปกติก็ฉลาดอยู่แล้วเว้ย ถ้าไม่ฉลาดไม่มาถึงจุดนี้นะคะเธอ เอาเรื่องว่าคนฉลาด ไม่ได้ชมตัวเองนะเรื่องจริง เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตาย โบ้เลยมันจะเลย ดูดแซ่บดูดนัว กินด้วยเลยแซ่บ ลูกอีสานเนี่ย ลูกอีสานสร้างภาพไม่เป็น สร้างเป็นแต่เงินแต่ทองโบ้ย สร้างเป็นแต่เงินแต่ทองสร้างภาพไม่เป็น โอ้ยตกเป๊ะวันนี้มันคุ้ยออกลูก เลิศ หัวปลาหัวปลานิ่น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  บอกพี่หน่อย ของแซ่บ กินเข้าไปว่าเสียของมา พี่หน่อยมันแซ่บ ดูดว่าปลาโซ่ค่ะ ดูดมันโซ่ๆอยู่นะในๆก็ดูดกินโซ่แล้วเนาะ ว่ามีหลังไหมอ่ะเอามันหนาไหมอ่ะ กลางไหม เป็นตาไหน เลิศ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ ตกเป๊ะมัน แซ่บ แซ่บไม่ห่วงนะแซ่บไม่ห่วงสวยเพราะว่าสวยอยู่แล้วไง <laughs> มันนามันหนก พี่แฟนคลับบอกว่า อันนี้ก็ <laughs> ลืมคอมเมนต์แฟนคลับอ่ะ <laughs> นี่ก็ โทรศัพท์ไปกับน้องนี่ แป๊บนึงมาโทรศัพท์ก่อนมาแล้วจ้ะมาแล้ว ล้างมือแล้วนะ <laughs> มาล้างมือเล่นโทรศัพท์มาได้ นี่มา พี่แฟนคลับบอกว่าอย่างนั้นนี่นะจำคอมเมนต์มาได้ <laughs> แฟนคลับเป็นดา นี่ เดี๋ยวก่อนยุ่งเสร็จแล้ว ใส่คอมเมนต์นะ นี่ ยังไง เดี๋ยวละคอมเมนต์นะ นี่ ผู้ให้ยังไง ผู้ให้เกินคนเนาะย่ายเจ้าก็ได้สนะผู้ให้เกินคนเนาะย่ายเจ้าก็ได้ แต่ดีที่วาสนาวาสนาอ๋อโอเคก็วาสนาเท่าหน่อยเนาะ ความสวยกินไม่ได้นะคะเธอไม่ความผู้หายกินได้ มีอยู่มีกินแซ่บ ผัวรวยค่ะผัวรวย <laughs> ผัวรวยค่ะผัวรวยเดี๋ยวไปล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งคนผู้หายยังอ้อย สิเฮ็ดจังได้ดี คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีอีสานเมืองฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้ลดลาคนเข้าขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน คนผู้หาย แต่วาสนาดีเนาะนี่แหละเขาเรียกว่า เกิดมาสมบูรณ์แบบ ใช้ความผู้หายให้มีเป็นประโยชน์อย่าลืมเด้จะบอกให้ ใช้ความผู้หายให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ ถึงฉันผู้หายนะฉันก็มั่นหน้ามั่นโดกนะคะจะบอกให้ คนที่เขาคอมเมนต์ว่ายายภูคนเนี้ยเขาสวย แต่ยายภูเข้าไปดูในส่องเฟซมันนะยายภูเข้าไปส่องเฟซมัน มันบ่นเรื่อง เงินอะไร เรื่องเงินอะไร อะไรนะเงินที่ว่านายกไหมที่ว่าเนี่ยก็ เงินอะไรนะที่นายกจะแจกนะมันไม่ได้ นี่แหละเธอสวยสักเปล่าแต่เธอไม่มี ปัญญา เธอต้องรอเงินรัฐบาล นะ สวยแล้วก็มาดูถูกคนผู้หายแล้วไม่ดูตัวเองไงถือว่าตัวเองสวยความสวยกินไม่ได้นะคะต้องรอเงินรัฐบาล เห็นมันโพสต์อยู่ รอเงินรัฐบาลก็ไม่ได้ เธอสวยเธอก็ต้องใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์นะคะ มันน่ามันหนกนะคะไม่ต้องไปรอหรอกเงินรัฐบาลหากินเองเลย หากินเองเลยไม่ต้องไปรอเงินรัฐบาล ถ้าว่าตัวเองสวยนะ แล้วก็บอกเป็นหนี้เลย <laughs> เป็นหนี้เป็นสินไม่มีเงินใช้ <laughs> ตลกตลก สมน้ำหน้ามัน มันอยากโง่ อยากโง่ ใช่ไหม ไม่ต้องไปสงสารหรอกคนพวกเนี้ย ตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดนะยังจะมาว่าคนอื่นเขา ใช่ไหม ถึงฉันขี้เหร่นะแต่ฉันมั่นใจมันหน้ามันหนกนะมันหน้ามันโหนกนะขี้เหร่มันหน้ามันโหนก สวยสวยเลือกได้เขาเรียกสวยเลือกได้ เราจะไม่จะเลย ดูวิธีการกินก็รู้มั่นขนาดไหนมั่นหน้ามันโหนกขนาดไหน เลิศ คนที่เข้าด่ายายภูบอกว่ายายภูขี้เหร่ ถือว่าตัวเองสวยแต่ตัวเองสวยไม่มีอะไรเขาเรียกสวยไม่เอาฐาน สวยไม่เอาฐานคนขี้เหร่เลยแซงหน้า ก็เลยอิจฉาคนขี้เหร่ไง แล้วก็มีคนมาขอเงินยายชมพู ยายภูก็อ่านคอมเมนต์แต่ยายภูไม่ตอบ ยายภูจะรอดูว่ามันจะพูดว่าไงมั่ง พอยายภูไม่ตอบมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่รวยจริงนี่หว่าขอเงินก็ไม่ได้ห่วย เงินคำกำแก้วสิมาขอกันง่ายๆได้จังไหนจะเอาเงินมาฝากไว้น้ำข่อยดิ จะเอาเงินมาฝากไว้น้ำข่อยจะไม่มาขอข่อยง่ายๆเงิน ว่ามีเงินจังกันจริง หัวว่ามีเงินก็ไปหาเฮ็ดงาน ไปหาของที่มีประโยชน์ที่มันได้เงินมันว่ามาเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์เสียเงินจริงซื่อๆ เงินบ่ มีโทรศัพท์แต่โทรศัพท์เป็นประโยชน์ตี้ โทรศัพท์มี ใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่ใช้มาขอเงินชาวบ้านเขาพอเขาไม่สนใจพอเขาไม่ให้ก็ไม่ด่าเขา ใช่ไหม คนอย่างนี้นะไม่ต้องไปคบเลยนะ ไม่ต้องไปคบ อย่าไปคบมัน คนแบบเนี้ยจอบแต่ว่าขอเงินงานการไม่รู้จักทำส่งไม่เสร็จไปขอเงินคนนั้นส่งไม่เสร็จไปขอเงินคนนี้ คนสิ้นคิดเขาเรียกว่าอย่างนี้